สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องของแรงกันนะคะ ในการเคลื่อนที่ของวัตถุมักจะมีแรงมาเกี่ยวข้องด้วยเสมอนะคะ ครูอยากให้นักเรียนลองแสดงความคิดเห็นกันว่า แรงคืออะไร หน่วยของแรงคืออะไรนะคะ และในกรณีที่มีแรงกระทำต่อวัตถุจำเป็นไหมคะว่าวัตถุจะต้องมีการเคลื่อนที่เสมอไป ครูอยากให้นักเรียนลองยกตัวอย่างพร้อมให้เหตุผลประกอบด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะไปศึกษาเรื่องแรงกันต่อนะคะ เราจะมาดูคำจำกัดความของคำว่าปริมาณเวกเตอร์กันก่อน ปริมาณเวกเตอร์เป็นปริมาณที่มีทั้งขนาดและทิศนะคะ ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยจะถือว่าปริมาณเวกเตอร์นั้นไม่สมบูรณ์นะคะ แรงเป็นปริมาณเวกเตอร์นะคะ มีหน่วยเป็นนิวตัน แรงใช้อธิบายอันตรกิริยาระหว่างวัตถุกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งอันตรกิริยานี้นะคะ จะทำให้วัตถุมีความเร็วที่เปลี่ยนไป หรือเกิดความเร่งนั่นเองค่ะ
แรงพื้นฐานมีด้วยกัน 4 ประเภท ได้แก่ แรงโน้มถ่วง ซึ่งเป็นแรงดึงดูดระหว่างมวล แรงแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งเป็นแรงระหว่างประจุไฟฟ้า แรงเข้มเป็นแรงระหว่างอนุภาคในนิวเคลียส และแรงอ่อน ซึ่งเป็นแรงที่ทำให้กัมมันตภาพรังสีสลายตัว
จากนี้นะคะเรายังสามารถแบ่งแรงออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ ๆ ได้แก่ contact force และ field force ค่ะ contact force นี่นะคะเป็นแรงที่เกิดจากการสัมผัสกันของวัตถุนั่นเองนะคะ อย่างเช่นนี้นะคะ Contact force ก็คือแรงที่เด็กกดทับของเล่น และแรงที่ของเล่นกระทำต่อเด็กนะคะ นอกจากนี้ยังมีแรงเสียดทานระหว่างเท้าเด็กกับพื้นนะคะ แล้วก็แรงเสียดทานระหว่างของเล่นกับพื้นนะคะ และ field force นะคะ เป็นแรงที่เกิดขึ้นโดยไม่มีการสัมผัสนะคะ เป็นอันตรกิริยาจากระยะไกลอย่างเช่นนะคะ ขณะที่ตัวอย่างของแรงที่เกิดขึ้นโดยไม่มีการสัมผัส ซึ่งเป็นอันตรกิริยาจากระยะไกล หรือ field force เนี่ยนะคะ จากภาพในวิดีทัศน์นะคะ มันก็คือแรงดึงดูดระหว่างเด็กสองคนนี้นะคะ หรือแรงดึงดูดระหว่างเด็กกับของเล่นนั่นเองค่ะ แรงลัพธ์นะคะ จะหมายถึงผลรวมของแรงทั้งหมดที่กระทำต่อวัตถุที่เราพิจารณานะคะ เราสามารถหาแรงลัพธ์ได้โดย 2 วิธีหลักๆนะคะ วิธีแรกก็คือการเขียนแผนภาพของแรง และวิธีที่ 2 ก็คือจากการคำนวณนะคะ ในที่นี้นะคะ ครูจะสอนวิธีการคำนวณหาแรงลัพธ์โดยวิธีการเขียนแผนภาพของแรงก่อนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้ามีแรง 4 แรงกระทำต่อวัตถุดังรูปนะคะ เราสามารถหาแรงลัพธ์ได้โดยการนำเวกเตอร์ทั้ง 4 มาเรียงต่อกันนะคะ โดยเริ่มจากเวกเตอร์ F1 นะคะ จากนั้นเรานำปลายลูกศรของเวกเตอร์ F2 นะคะ มาต่อกับที่หัวลูกศรของเวกเตอร์ F1 นะคะ แล้วนำปลายลูกศรของเวกเตอร์ F3 มาต่อกับหัวลูกศรของเวกเตอร์ F2 ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งครบทั้ง 4 แรงนะคะ แล้วเราก็จะได้แรงลัพธ์ซึ่งก็คือ summation F ออกมานั่นเองค่ะ เครื่องหมาย summation นี้นะคะ จะหมายถึงการบวกหรือการรวมกันของสิ่งที่เรากำลังพิจารณาอยู่นะคะ ยกตัวอย่างอีกกรณีหนึ่งนะคะ ในกรณีที่วัตถุวางอยู่บนพื้นดังรูปนะคะ เราพบว่ามีแรงกระทำต่อวัตถุเพียง 2 แรงเท่านั้นก็คือแรงโน้มถ่วงของโลกและแรงแนวฉากนะคะ ซึ่งแรงทั้งสองนี้เนี่ยมีขนาดเท่ากันแต่ทิศทางตรงกันข้ามนะคะ ดังนั้นผลรวมของแรงทั้งสอง ซึ่งก็จะหมายถึงแรงลัพธ์ที่กระทำต่อระบบจะมีค่าเป็นศูนย์นั่นเองค่ะ ส่วนวิธีที่2นะคะ เป็นวิธีที่หาแรงลัพธ์ได้จากการคำนวณนะคะ เราจะเริ่มที่การหาแรงลัพธ์ในกรณี 1 มิติก่อนนะคะ จากตัวอย่างเมื่อสักครู่นะคะ ถ้าเราพิจารณาวัตถุที่วางอยู่บนพื้นดังรูปนะคะ เราพบว่ามีแรงกระทำต่อวัตถุเพียง 2 แรงก็คือแรง mg และแรง n นะคะ ซึ่งเราสามารถเขียนแรงทั้งสองในรูปขององค์ประกอบของแรงได้ว่า Fg เท่ากับลบ mg j และ n เท่ากับ nj นะคะ เวกเตอร์ j นี้นะคะจะหมายถึงเวกเตอร์ที่มีขนาด 1 หน่วย และมีทิศไปตามแนวแกน y นะคะ ดังนั้นแรงลัพธ์ที่กระทำต่อระบบก็คือ summation F เท่ากับ Fg บวก n หรือก็จะเท่ากับลบ mgj บวก nj นะคะ ซึ่งมันก็คือ n ลบ mgj นั่นเอง แต่ว่าแรงทั้งสองนี้มีขนาดเท่ากันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น summation F ก็จะเป็น 0 นั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้ามีแรงสองแรงกระทำต่อวัตถุตามแนวราบ ก็คือแรง F1 และแรง F2 เราสามารถเขียนแรงทั้งสองในรูปองค์ประกอบของแรงได้ว่า F1 เท่ากับ F1xi และ F2 จะเท่ากับ F2xi นะคะ ดังนั้นแรงลัพธ์ที่กระทำต่อระบบก็คือ summation F จะเท่ากับ F1xi บวกด้วย F2xi นะคะ หรือมันก็คือ F1x บวกด้วย F2xi นั่นเองนะคะ ในทำนองเดียวกันนะคะ ถ้าแรงที่กระทำต่อวัตถุมีทิศไปตามแนวแกน z นะคะ แรงลัพธ์ที่กระทำต่อระบบก็จะเป็นผลรวมของแรงทุกแรงที่มีทิศตามแนวแกน z นั่นเองนะคะ ในที่นี้ก็ยกตัวอย่างเช่น เรามีแรงทั้งหมด 3 แรงใช่ไหมคะ คือแรง F1 F2 และ F3 นะคะ นั่นแรงลัพธ์หรือ summation F ก็คือผลรวมระหว่างแรง F1 บวก F2 และ F3 นั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ เรามาลองพิจารณาแรงลัพธ์ในกรณี 2 และ 3 มิติกันบ้างนะคะ โดยหลักการแล้วนี่นะคะ มันก็จะมีหลักการที่คล้ายกันนะคะ ก็คือเป็นการหาแรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุที่เราพิจารณา เพียงแต่ว่าเราจะแยกพิจารณาในแต่ละแนวแกนอย่างเป็นอิสระต่อกันค่ะ ทีนี้ถ้าเราลองมาดูผีเสื้อตัวนี้นะคะ สมมุติว่ามีแรง 5 แรงที่กระทำต่อผีเสื้อตัวนี้นะคะ เราจะหาแรงลัพธ์ได้ยังไงนะคะ เราก็ดูก่อนว่าแรงลัพธ์ในแนวแกน x เป็นเท่าไหร่ แรงลัพธ์ในแนวแกน y เป็นเท่าไหร่ และแรงลัพธ์ในแนวแกน z เป็นเท่าไหร่นะคะ ในที่นี้เนี่ยแรงในแนวแกน x ก็จะมีอยู่ 2 แรงก็คือ F1 กับ F2 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเราก็หาว่า summation fx เป็นเท่าไหร่ ซึ่งก็เป็นดังรูปนะคะ เมื่อเราได้ summation fx แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะไปหาว่าแรงลัพธ์ในแนวแกน y เป็นเท่าไหร่นะคะ ซึ่งในที่นี้แรงที่กระทำในแนวแกน y จะมีอยู่ 2 แรงเช่นกันนะคะ ก็คือแรง F4 และแรง F5 นะคะ เพราะฉะนั้นแรงลัพธ์ในแนวแกน y ก็จะเป็นดังรูปนี้นะคะ ส่วนแรงลัพธ์ในแนวแกน z นะคะ ในที่นี้ก็จะหมายถึง F3 เพียงแรงเดียวนะคะ เราจะหาแรงลัพธ์ที่กระทำต่อผีเสื้อตัวนี้ได้นะคะ โดยการนำ summation fx บวก summation fy บวก summation fz นะคะ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะคะ จะต้องเป็นการบวกแบบเวกเตอร์นะคะ ครูอยากให้นักเรียนลองคำนวณหาแรงลัพธ์ของวัตถุนี้ดูนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ คงได้คำตอบกันแล้ว มาดูเฉลยกันดีกว่าค่ะ ในกรณีแรกพื้นลื่นนะคะ แรงที่กระทำต่อระบบจะมีอยู่ 3 แรงนะคะ ก็คือแรงโน้มถ่วงของโลก แรงแนวฉาก และแรงผลักนั่นเอง โดยที่แรง2แรงแรกเนี่ยจะมีทิศในแนวดิ่งนะคะ และแรงผลักจะมีทิศตามแนวราบ เพราะฉะนั้นเวลาเราหาแรงลัพธ์นะคะ เราก็จะสามารถคิดแยกแต่ละแนวแรงเป็นอิสระต่อกันนะคะ อย่างเช่น ถ้าเราพิจารณาในแนวดิ่งนะคะ แต่เนื่องจากวัตถุไม่มีการเคลื่อนที่ตามแนวดิ่งใช่ไหมคะ แสดงว่าเกิดภาวะสมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่ง หรือเราจะบอกได้ว่า summation Fy มันเป็น0นั่นเองนะคะ แสดงว่าแรงโน้มถ่วงของโลกและแรงแนวฉากเนี่ยมันจะหักล้างกันหมดไปนะคะ ดังนั้นจึงเหลือแรงเพียงแรงเดียวก็คือแรงผลัก ซึ่งทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไปนะคะ ซึ่งแรงผลักนี้จะมีทิศไปตามแนวราบนั่นเองนะคะ แรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุก็คือผลรวมของแรงตามแนวราบและแรงในแนวดิ่ง เพราะนั้นสรุปก็คือแรงลัพธ์ก็จะมีค่าเท่ากับแรงผลักนั่นเองค่ะ ในกรณีที่พื้นมีความฝืด ขณะที่วัตถุเคลื่อนที่ไปจะมีแรงทั้งหมด 4 แรงที่กระทำต่อระบบของเรานะคะ ก็คือแรงโน้มถ่วงของโลก แรงแนวฉาก แรงผลัก และแรงเสียดทานนั่นเอง โดยที่ 2 แรงแรกนะคะ จะมีทิศในแนวดิ่ง ส่วนแรงที่เหลือนะคะ จะมีทิศตามแนวราบ เพราะฉะนั้นเวลาเราหาแรงลัพธ์นะคะ เราก็สามารถคิดแยกแต่ละแนวแกนเป็นอิสระต่อกันได้ใช่ไหมคะ ในกรณีแนวดิ่งเนี่ย เนื่องจากวัตถุไม่มีการเคลื่อนที่ตามแนวดิ่ง แสดงว่าเกิดภาวะสมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น summation Fy จะเป็น0แสดงว่าแรงโน้มถ่วงของโลกและแรงแนวฉากมันจะหักล้างกันหมดไปนั่นเอง ส่วนในแนวราบนะคะ ก็จะมีแรง2แรงคือแรงผลักและแรงเสียดทานนะคะ เมื่อวัตถุมีการเลื่อนตำแหน่งนะคะ แสดงว่า summation Fx มันไม่เป็น0หรือก็คือเราบอกได้ว่ามันไม่เกิดภาวะสมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่งในแนวราบนั่นเองนะคะ ดังนั้นแรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุมันก็คือผลต่างของแรงผลักและแรงเสียดทานนั่นเองค่ะ ในตอนนี้นะคะ เราจะมาเขียนแรงให้อยู่ในรูปของเวกเตอร์องค์ประกอบ หรือองค์ประกอบของเวกเตอร์ตามแนวแกนต่างๆนะคะ โดยที่เราสามารถเขียนแรงได้ดังนี้ค่ะ
F1 เท่ากับ F1x บวก F1y บวก F1z หรือจะเขียนในรูปขององค์ประกอบของเวกเตอร์นะคะ ก็คือ F1xi บวก F1yj บวก F1zk นะคะ โดยเราจะเรียกเวกเตอร์ f1x เวกเตอร์ f1y เวกเตอร์ f1z ว่าเวกเตอร์องค์ประกอบของแรง F1 และเรียก f1x f1y และ f1z ว่าองค์ประกอบของแรงตามแนวแกน x y และ z ตามลำดับ ถ้าในกรณีที่เป็นแรงตัวที่ 2 ก็คือ F2 ก็สามารถเขียนได้เช่นกันดังนี้นะคะ
เวกเตอร์ F2 เท่ากับเวกเตอร์ f2x บวกเวกเตอร์ f2y นะคะ บวกเวกเตอร์ f2z หรือเขียนให้อยู่ในรูปขององค์ประกอบของเวกเตอร์ได้ว่า f2xi บวก f2yj บวก f2zk นั่นเองค่ะ และเรียกเวกเตอร์ f2x เวกเตอร์ f2y เวกเตอร์ f2z ว่าเวกเตอร์องค์ประกอบของแรง F2 นะคะ และเรียก f2x f2y และ f2z ว่าองค์ประกอบของแรงตามแนวแกน x y และ z ตามลำดับค่ะ สำหรับการหาแรงลัพธ์นะคะ ในกรณี 2 มิติเนี่ยครูจะเลือกพิจารณาบนระนาบ x y นะคะ การหาแรงลัพธ์โดยการนำองค์ประกอบของแรงตามแนวแกนต่างๆ มาบวกลบกันตามเครื่องหมายนะคะ อย่างเช่น ในกรณีที่วัตถุมีแรงกระทำ2แรงดังรูปนะคะ แรง F1 นะคะก็จะประกอบด้วย 2 ส่วนก็คือแรงในแนวแกน x กับแรงในแนวแกน y ก็คือเวกเตอร์ f1x บวกด้วยเวกเตอร์ f1y นะคะ ซึ่งสามารถเขียนอยู่ในรูปขององค์ประกอบของเวกเตอร์ได้ก็คือลบ f1xi บวกด้วย f1yj นะคะ และในทำนองเดียวกันนะคะ แรงตัวที่ 2 หรือ F2 เนี่ยนะคะ ก็จะสามารถเขียนได้ว่าเป็นเวกเตอร์ f2x บวกด้วยเวกเตอร์ f2y นะคะ หรือ f2xi บวกด้วย f2yj นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราหาแรงลัพธ์นะคะ เราก็นำเอาปลายลูกศรของเวกเตอร์ f2 มาต่อกับที่หัวลูกศรของเวกเตอร์ f1 ดังรูป เราก็จะได้เวกเตอร์ลัพธ์ F นั่นเองค่ะ จากรูปนะคะ เราสามารถเขียนแรงลัพธ์ให้อยู่ในรูปขององค์ประกอบของเวกเตอร์ได้ดังนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าเวกเตอร์ F เนี่ยนะคะจะเท่ากับเวกเตอร์ Fx บวกด้วยเวกเตอร์ Fy หรือลบ fxi บวกด้วย fyj ซึ่งจากรูปนะคะพบว่า fx จะเท่ากับ f1x บวกด้วย f2x และ fy จะเท่ากับ f1y บวกด้วย f2y นะคะ โดยที่ลบ f1x จะเท่ากับ f1 cos เซตา1 f1y จะเท่ากับ f1 sin เซตา1 f2x จะเท่ากับ f2 cos เซตา2และ f2y จะเท่ากับ f2 sin เซตา2นั่นเองนะคะ โดยที่เซตา1และเซตา2จะเป็นมุมที่แรง F1 และแรง F2 นะคะ เทียบกับแนวราบนั่นเองนะคะ นั่นแสดงว่า แรง F เนี่ยนะคะ จะเท่ากับ แรง F1 บวกด้วยแรง F2 หรือลบ F1xi บวกด้วย F1yj บวกด้วย F2xi บวกด้วย F2yj นะคะ หรือหาแรงลัพธ์ในแนวแกน x นะคะ จะได้ว่าลบ F1x บวกด้วย F2xi นะคะ และแรงลัพธ์ในแนวแกน y ก็จะได้เป็น F1y บวกด้วย F2yj นั่นเองนะคะ หรือเขียนได้ว่าลบ Fxi บวกด้วย Fyj โดยที่มุมเซตานี่คะเป็นมุมที่แรง F เทียบกับแนวแกน x นะคะ โดยที่ลบ Fx จะเท่ากับ F cos เซตา Fy จะเท่ากับ F sin เซตา ซึ่งขนาดของมุมเนี่ยนะคะ เราสามารถคำนวณหาได้จากเซตาเท่ากับ arctan fy ส่วนลบ fx และขนาดของแรงลัพธ์ก็คือ F จะเท่ากับ square root fx กำลังสองบวกด้วย fy กำลังสองนิวตันนั่นเองค่ะ จากตัวอย่างนี้นะคะ นักเรียนสามารถเขียนแรงลัพธ์ในรูปขององค์ประกอบของเวกเตอร์ได้ว่าอย่างไรคะ
แรงลัพธ์ F นี่นะคะจะเท่ากับแรง F1 บวกด้วยแรง F2 บวกด้วยแรง F3 บวกด้วยแรง F4 หรือเท่ากับ F1xi บวกด้วย F1yj บวกด้วย F2xi ด้วย F2yj ลบด้วย F3xi ลบ F4xi บวกด้วย F4yj หรือเท่ากับ F1x บวกด้วย F2x ลบ F3x ลบ F4xi บวกด้วย F1y ลบ F2y ลบ F4yj หรือแรง F จะเท่ากับ Fxi บวกด้วย Fyj
โดยที่มุมเซตานี้นะคะจะเป็นมุมที่แรง F เนี่ยเทียบกับแนวแกน x นะคะ ซึ่งขนาดของมุมจะหาได้จากเซตาเท่ากับ arctan fy ส่วน fx นั่นเองค่ะ และขนาดของแรงลัพธ์นะคะจะเท่ากับ square root fx กำลังสองบวกด้วย fy กำลังสองนิวตันนั่นเองค่ะ ก่อนที่จะจบบทเรียนนะคะ เราลองมาทบทวนเนื้อหาที่เราได้เรียนกันไปก่อนนะคะ การหาแรงลัพธ์นะคะสามารถทำได้ 2 วิธีนะคะ วิธีแรกก็คือจากการเขียนรูปนะคะ โดยเรานำหัวลูกศรและปลายลูกศรของเวกเตอร์มาต่อกันนะคะ จากนั้นเราก็คำนวณหาแรงลัพธ์ โดยการลากเส้นจากปลายลูกศรของเวกเตอร์ตัวแรกนะคะ ไปยังหัวลูกศรของเวกเตอร์ตัวสุดท้าย และอีกวิธีหนึ่งก็คือการคำนวณเชิงตัวเลขนะคะทำได้โดยการเขียนแรงให้อยู่ในรูปขององค์ประกอบของเวกเตอร์บนแนวแกนต่างๆ จากนั้นนะคะนำองค์ประกอบในแต่ละแนวแกนมาบวกลบกันตามเครื่องหมาย สุดท้ายนะคะเราจะได้แรงลัพธ์ที่มีองค์ประกอบในแต่ละแนวแกน ในการคำนวณหาขนาดของแรงลัพธ์นะคะ เราต้องอาศัยทฤษฎีพีทาโกรัสช่วย และในการคำนวณหามุมนะคะ ที่แรงลัพธ์กระทำต่อแนวแกนใด ๆ เนี่ยต้องอาศัยความรู้ทางตรีโกณมิติด้วยนะคะ ครูเชื่อว่าถ้านักเรียนเข้าใจหลักการทางคณิตศาสตร์เหล่านี้นะคะ นักเรียนก็สามารถหาแรงลัพธ์ที่กระทำต่อระบบได้ไม่ยากค่ะ